แต่ไม่ได้บอกใครหรอกมันเป็นเลขงวดที่แล้วเนาะมันก็แล้วแต่ดวงแล้วเนาะ มันก็แล้วแต่ดวง ถูกนิดหนึ่งถูกนิดหนึ่ง ถูกนิดหนึ่งเมื่อวาน380เล่นขำๆ6กลับ <laughs> ได้หน่อยได้นิดหน่อยได้พอค่าจัดวันเกิดเมื่อคืน ได้นิดหน่อยอ่ะแม่ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเข้าได้เลยนะคะไม่เปิดเข้ากลุ่ม VIP นะคะตอนนี้ ขอพักไว้ก่อน นะคะ ก็อย่างที่บอกแล้ว เนาะ เป็นเลขมงคลวันตรุษจีนเลข8ตรุษจีนมงคลเลข8มากๆ ฮานอยมันหยุดอ่ะ มันจะมีตัวฮานอยดานังนะคะ ฮานอยดานัง แล้วก็มันจะมีตัวฮานอยตรุษจีนแค่นั้นแหละจ้ะส่วนฮานอยดานังมันจะออก 16:30 น.ฮานอยตรุษจีนออก ชดเชยแทนฮานอยปกติซึ่งฮานอยปกติเดิมเคยออกเวลา 18:30 น.และมันหยุดฮานอยตรุษจีนเข้ามาชดเชยแทนก็ออกเวลาเดียวกัน นะคะฮานอยที่ให้เล่นแค่ตามแค่2นอยพอฮานอยดานังและก็ฮานอยตรุษจีนเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าโอเคนะคะ Happy Birthday ย้อนหลังค่ะขอบพระคุณมากค่ะเอาจริงนะหลัก ตัวที่เราให้เลิกเอาจริงนะเจ๊ก็ให้แค่ใบเดียวแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าคนก็ไปเอาที่เลขที่ไหนมาบอกเจ๊ให้เลขธูปเจ๊ให้เลขนั่นเลขนี่เจ๊ให้เลขเซียมซีโอ้ยฉันไม่มีหรอกเซียมซีเซียมเซอร์เลขธูปฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้จุดมาหลายงวดแล้วก็มีแค่เลขตัวเดียวก็คือเลข8ที่ให้ไปใบ8ก็คือใบนี้คือใบเดียว ก็ไม่เข้าใจว่าไปเอาเลขที่ไหนมาแล้วก็มาบอกว่าให้เลขเยอะนั่นเลขเยอะนี่ฉันก็งงเนาะไปเอาอะไรกันมาที่ไหน พอเวลาหวยออกให้เลขเยอะให้เลขยังกวานแห่ฉันถามจริงฉันให้แค่เนี้ย รัฐบาลเนี่ยกี่ตัว1 2 3 4ตัว4หางเธอจ๋าถ้าที่ไหนเขาให้เธอน้อยกว่านี้เธอก็ตามได้เลยฉันก็ให้ของฉันแบบนี้แหละนะรัฐบาลให้8แต่มันไม่มีหรอกเจาะ80นะคะโอเคนะโอ้เมื่อวานลุ้นกันเนาะเสียดาย รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่ สองตัวล่าง3เราก็คิดว่า38มึงเอ้ย30แต่ออกประหยัดตัวมากเลยนะงวดเนี้ยออกประหยัดมากถามว่าบนออกสวยไหมบนสวยแต่ล่างไม่สวย เนาะ คิดเหมือนกันไหมบนสวยนะล่างไม่สวย30บนออก308ประหยัดเลขมากเลยมีแค่308เท่านั้นเองงวดนี้นะคะล่าง30บน308ขยันโอ้โหขยันออกเลขประหยัดมากเลยอ่ะนั้นก็ไม่รับหลักนี้ก็ไม่ให้แทงสรุปคนเขาก็วิ่งกันเดี๋ยวนี้เขาก็ฉลาดในการเล่นนะจ๊ะ โอเค โอ้ยเธอฉันให้หลัก8มาก็คือให้8 8มานี่ก็โอเคแล้วนะไม่น่าเกลียดไม่ทุเรศหรอก แค่ไม่น่ารักแค่นั้นเองอ่ะโอเคนะจ๊ะ8มาทั้งปีเลยแม่งวดแน่งวดที่แล้วมันออกอะไรไม่ใช่งวดที่แล้วมันไม่มี8นะงวดที่แล้วมัน9บน9ล่าง กำลังวันมาจริงๆเลยเนาะโลด เดี๋ยวดูปฏิทินก่อน TikTok ไม่ได้เล่นนะคะไปเจอเจ้ฟองเบียร์ใน TikTok อย่าไปหลงอย่าไปเชื่ออย่าไป ฟัง ปวดหัวกับ TikTok อ๋อ งวดหน้าหวยออกวันที่17ใช่ไหม เมื่อวานที่เขาได้แจ้งใช่ไหม เมื่อวานตอนออกหวยเขาแจ้งใช่ปะ หวยออกวันที่17นะงวดหน้านะเพราะว่าวันที่16มันเป็นวันอะไรนะ มาคะเหรอ นั่นละมั้งก็ถ้าออกวันที่17ก็จะตรงกับวัน พฤหัสบดีว้ายวันพฤหัสเหรอ ชอบจังเลยหวยออกวันพฤหัสเนี่ย เจรหัสกล่องสุ่มเรา ต่อเต่า8ไง พอต่อเต่า8แล้ว ไม่เป็นไรค่ะเจไม่เป็นไรก็อ่ะโอเค อันนี้ตามสองนะดานางไม่เข้าใจตรงไหนเข้าไปถามในกลุ่มได้เขามีบริการดูแนวทางฟรีไม่มีอะไรและอีกลุ่มฟรีเนี่ยบอกเลยก็บอกแล้วบอกอีกบอกนักบอกหนาเวลาอยากเข้าก็ให้ดูหน้าไลฟ์สดเนี่ยเข้ากันเลยเข้ากันเข้าไปเลย เพราะว่าเรามันไม่ใช่วันครูวันครูอะไรอีกวันครูมันเพิ่งวันที่16มกราคมวันครูกับเจ เมื่อคืนมีสิงโตสวยงามมากขอบคุณมากค่ะป้าดาค่ะ วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาหยุดเนาะ เอาเราน่ารักน่ารักนะโอ้ยเราก็ไล่งวดแล้วเนาะเข้าบางหลุดบ้างก็ว่ากันไปตามสเต็ป นะว่ากันไปตาม step ใช่ไหม ว่ากันไปตาม step จนมาพออีกล่องสุ่มตรุษจีนเนี่ยบอกแล้วนะ ก็ไม่เข้าใจคนที่เขา F เหมือนกันก็บอกว่ากล่องสุ่มนะฮะเงินที่เราใส่ให้เนี่ยมันเยอะมากและบางคนที่บอกว่าไม่ได้ ไหนบอกจะใส่มาให้ทุกกล่องบ้าเหรอจ๊ะกล่องสุ่มให้ทุกกล่องก็ตายห่าสิจ๊ะอย่างนั้นไม่ต้องเรียกไม่ต้องขายกันแล้วค่ะของน่ะแจกกันไปเลยถ้าจะเอาทุกกล่องน่ะก็ไม่เข้าใจว่าฉันไปพูดตอนไหนเจ๊ฟองเบียร์ไปบอกตอนไหนเนี่ยบอกว่าเงินใส่ทุกกล่องนะคะ ไม่ได้บอกนะเนี่ย มีดราม่าตลอด ทำไมไม่ได้เงินล่ะคะไหนบอกว่าใส่ทุกกล่อง ถ้าใส่ทุกกล่องไม่ได้เรียกกล่องสุ่มค่ะถ้าใส่ทุกกล่องเรียกว่ากล่องแจกไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งแพ็คของให้เมื่อยให้เสียเวลาเลยถ้าจะให้ทุกคนขนาดนั้นก็ ส่งหมายเลขบัญชีกันมาเลยก็โอนกันไปเลยทุกคนจบ เมื่อวาน ใครแคปแล้วกดเลข0ค่ะอันนี้ฮานอยนะคุณแม่ ไม่ด่ามาทำไมชอบด่ามามากเลยเราก็ว่าเราก็พูดชัดเจนแล้ว เราว่าเราก็พูดชัดเจนแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ชัดเจน พูดชัดเจนก็หาว่าพูดตรงพูดชัดเจนก็หาว่าพูดแรงอีก งงไปหมด อะไรมันเป็นหาเหี่ยวอะไรมาให้กูตั้งไม่ได้เนี่ย โอเคฮานอยปกติหรืออะไรคะแม่ฮานอยปกติมันไม่มีจ้า ไปตีย้อนหลังนะคะถ้าจะหนักนะเมื่อคืนโอ้ยปวดฟันไม่ได้กินอะไรก็เอาแล้วปวดฟัน นี่แต่จะบอกให้นะ